สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Bene Chanicha ค่ะ และเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำ vlog ตอนเช้าถึงตอนน่าจะบ่ายๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะคะ คือวันนี้เป็นวันพระไงก็เลยต้องแบบทำบุญ ก็ทำบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อุ๊ย มีอันหนึ่งด้วยเป็นตู้ผลไม้ เนี่ยทุกคนดูตู้ผลไม้ ตู้ <laughs> กลัวโดนแบนนะคะ ผมกลัวโดนแบน ผมก็เลยไม่พูดเยอะ แต่เราจะต้องตัดภาพนะคะ ต้องมีอะไรที่ทำเป็นปกติ นี่ก็จะต้องทนหน่อยนะคะ คือแบบเขาทำปกติจริงๆแล้วนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณตาก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวไปดูต่อ part 2นะคะทุกคน เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าขี้เกียจถ่ายขี้เกียจตัดมาก